อินดี้ โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
มาแล้วค่ะข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอสำหรับเช้าวันทำงานวันนี้นะคะตอนนี้ทีมนักกีฬาชาติไทยช้างศึกเดินทางมาถึงหาดใหญ่สงขลาเป็นที่เรียบร้อยเตรียมนะคะลุยศึกคิงคัพครั้งที่ 50 ที่จังหวัดสงขลาเรานะคะหลายคนได้เดินทางไปให้การต้อนรับที่สนามบินตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ไปให้กำลังใจนักกีฬาไป แสดงเวลคัมต้อนรับนักกีฬาที่เดินทางมานะคะเป็นกลุ่มเป็นคณะนะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้สนามบินหาดใหญ่เราอุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยแฟนๆ FC นะคะของทีมชาติไทยนะคะช้างศึกเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยเราต้องส่งกำลังใจแล้วก็ให้ กำลังใจกับนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะลงฟาดแข่งกันในวันศุกร์นี้ 11 ตุลาคมและ 14 ตุลาคมเห็นภาพไหมคะว่าสนามบินคาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่เดินทางมาต้อนรับนะคะก็หวังว่าพวกเราชาวสงขลาก็จะเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนรวมถึงนักกีฬานะคะในแต่ละชาติที่จะเดินทางมานะคะแข่งขัน ในครั้งนี้เรานะคะ มาถึงข่าวที่2ค่ะคนฟังคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวท้องถิ่นขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกรมประชาสัมพันธ์วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้ณวัดบางเขียดตำบลบางเขียดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาอเนกประสงค์และทำนุบำรุงศาสนสถานต่างๆใครที่มีความประสงค์จะร่วมบุญสามารถนะคะ สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลาค่ะเราจะปิดท้าย Indie Society เช้านี้ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลหาดใหญ่นาหม่อมจัดกิจกรรมเดือนแห่งการต่อต้านมะเร็งเต้านมโดยจะจัดกิจกรรมในวันที่ 24 ตุลาคมที่จะถึงนี้ณอาคารเวชปฏิบัติโรงพยาบาลนาหม่อมขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปบุคลากรสาธารณสุขเข้าร่วมกิจกรรมตามวันเวลาดังกล่าวได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอสำหรับเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำ ทักทายคุณคนวันเสาร์ที่เข้ามาชมไลฟ์ในเวลานี้ด้วยนะคะสวัสดีวันอังคารค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจที่ดีให้สุภาวดีมากๆเลยนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากการเข้ามาชม ไลฟ์ข้อมูลในช่วง Indie Society เช้าวันนี้นะคะ และขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาด้วยค่ะ สนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบผ่านสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง3หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงอินดี้โซไซตี้ติดต่ออินดี้ทีม 074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644